ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะ ครูก็จะสอนแบบคลิปวิดีโอเนาะ นักเรียนจะได้สามารถที่จะ stop ได้ หยุดได้ แล้วก็กอกลับไปกลับมาเพื่อที่จะดูในส่วนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจได้นะคะ กี่รอบก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English นะคะของ Kru Bowl นะคะ แต่เป็นในรูปแบบของ against โควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือหยุดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเป็นออนไลน์คลาสนะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอนั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อมา อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะ อันนี้เป็นหน้าแรกของนักเรียนใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ shopping list นะคะ shopping คืออะไร shopping ก็คือการซื้อของ การไปช้อปปิ้งนั่นเอง list คือรายการค่ะ รายการการซื้อของนะคะ ตรงนี้นะคะ ก่อนนักเรียนจะทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันแก้ตรงนี้ให้คุณครูนิดนึง เนี่ย ตรงเนี้ย I want to make จุดจุดจุด for breakfast ให้นักเรียนย้าย for ค่ะ ไปไปอยู่ข้างหน้าคำว่า breakfast นะคะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยลบออก ลบคำนี้ออกค่ะ for ลบออก ให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะคะ เพราะว่ามันพิมพ์มาผิดเนาะ มันต้องเป็น I want to make จุดจุดจุด for breakfast นะคะ อ่า โอเค แล้วก็ของนักเรียนครูใส่เลขไว้ให้แล้วเนาะหนึ่ง สอง ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดใช่ไหมคะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีทั้งหมด สิบสอง นะคะ สิบสอง ข้อ อ่ะ ข้อแรกนักเรียนก็ใส่ไปเลยว่ามันเป็นรูปอะไร ใส่พร้อมครูก็ได้ค่ะ ข้อแรกคือ egg ไข่ค่ะ ไข่เขียนยังไง E G G egg ไข่ อ่ะ ใส่ไปในช่องว่างเลยค่ะ ครูจะไปอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะว่าคำศัพท์มันทบทวนเนาะคำศัพท์ง่ายๆ แต่ว่าถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียน stop แล้วก็เขียน แล้วพอเขียนเสร็จนักเรียนค่อยกด play ใหม่เล่นใหม่ โอเคนะคะ ข้อสองค่ะ number two คืออะไรเนี่ย คืออะไร อ่ะครูสมมุติว่าให้มันเป็นน้ำผลไม้และการครูใส่ไปให้นักเรียนเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหม juice juice ไม่อ่านว่า juice นะคะ อ่านว่า juice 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 มันจะไม่จุยแบบเต็มปากนะ มันจะแบบ juice อย่างนี้ ต่อมาคำที่คำที่สามนะคะ คือ milk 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 อ่า number four คืออะไร what is it? มะเขือเทศใช่ไหมคะ คืออะไรคะ tomato ใช่ไหม tomato tomato มะเขือเทศ อ่า number five คืออะไร strawberry มันเป็น strawberry แต่เป็นอะไร เป็น jam ใช่ไหม เป็น jam ภาษาไทยเรียกว่าแยม ภาษาอังกฤษเรียกว่า jam jam อ่ะต่อไป อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย มันเป็นเหมือนเนื้อหมูใช่ไหมคะ แต่มันมันคือเขาเรียกว่าเบคอน เบคอนนั่นนะคะนักเรียน แต่ถ้าคนต่างชาติเขาจะพูดว่า bacon bacon นะคะ bacon ก็คือเป็นเนื้อที่เอามาหมักแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็ไปลมควันนะคะ เรียกว่า bacon นะคะ ต่อมาเป็นตรงนี้เป็นกล่องๆ คืออะไร เหมือนซีเรียลเหมือนอาหารเช้าใช่ไหมทำมาจากข้าวโพดเราเรียกว่า cornflakes cornflakes corn เนี่ยแปลว่าข้าวโพดนะคะ flake ก็คือกรุบกรอบชิ้นเล็กๆ ก็คือขนมกรุบกรอบข้าวโพดเนี่ยกินกับนมตอนเช้านะคะเป็น breakfast อ่ะต่อมานะคะคือคำว่า butter butter เนย ต่อมาอันนี้คือกะหล่ำดอกค่ะ กะหล่ำดอกภาษาอังกฤษคือ คืออะไรคะ cauliflower cauliflower อ่ะจดแล้วก็จำด้วยนะคะ cauliflower คำต่อมา มะม่วงค่ะ มะม่วงคืออะไร mango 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 ต่อมาผักกาด ผักกาดคือ lettuce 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 และคำสุดท้าย คืออะไร หัวหอม หัวหอมใหญ่ onion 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 ทีนี้ตรงข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่ออาหารที่นักเรียนจะทำจากจากเมโอ้ sorry จากเมนูต่อไปนี้นะคะ สมมุตินักเรียนจะทำข้าวผัดนักเรียนก็เขียน I want to make I want to make fried rice for breakfast นักเรียนไปหาหาความรู้เพิ่มเติมนะว่านักเรียนอยากทำอะไรนักเรียนไปหาคำศัพท์มา แล้วนักเรียนมาใส่เดี๋ยวคุณครูจะตรวจ โอเคไหมคะ ให้นักเรียนไปหามาสมมตินักเรียนทำข้าวผัดนักเรียนก็ไป search คำว่าข้าวผัดนักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้ for breakfast อย่าลืมย้าย for มาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะต่อไป Write the vocabulary ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์จากสิ่งของต่อไปนี้ จากอาหารต่อไปนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนวัตถุดิบในการทำอาหารใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวแรกคืออะไรเนี่ย เขียวๆ เหมือนผักกาดใช่ไหมผักกาดหอม คือ lettuce lettuce อันที่สองเรียนไปแล้วหน้าเมื่อกี้ค่ะ cornflakes cornflakes ใส่ได้เลย อันที่สามคือ apple ใช่ไหม apple ต่อไปคือ juice ใช่ไหมคะ น้ำผลไม้ แต่อันนี้คือน้ำอะไร แอปเปิลหรือเปล่า ไม่ใช่ น้ำ น้ำส้ม ส้มคือ orange น้ำผลไม้คือ juice รวมกันเป็น orange juice orange juice ต่อมาเป็นไข่ไก่ใช่ไหมคะ ไข่ไก่ใช้คำว่า egg egg อันนี้เป็นกล่องกล่องกล่องอะไร กล่องนม milk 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 ต่อมาเนยค่ะ butter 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 ต่อมา นี่คืออะไร รสสตรอเบอรี่เหรอรสอะไรเนี่ยคืออะไร โยเกิร์ตใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษพูดว่า yogurt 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 ตัวนี้นะคะจะเขียนได้สองแบบไม่ได้ผิดหรือไม่มีอันไหนผิดไม่มีอันไหนถูกนะคะ ก็คือไม่มีผิดไม่มีถูก คือแบบว่าใช้ได้ทั้งสองแบบ อยู่ที่ว่าเป็น American English หรือเป็น British English นะคะ คือภาษาอังกฤษมีสองแบบ ถ้าเป็นอเมริกันเนี่ยก็คือชาวอเมริกันใช้กัน เขานิยมใช้แบบนี้ ก็คือไม่มีตัว h ใช่ไหมคะ Y O G U R T ไปเลย yogurt ถ้าเป็น British British ก็คือภาษาอังกฤษแบบประเทศอังกฤษนะคะ เราก็จะใช้คำว่า yogurt อ่านว่า yogurt เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีตัว h h มาด้วย yogurt อย่างนี้นะคะ อ่า มันต่างกัน แต่ถามว่ามีอันไหนผิดไหม ไม่ ไม่ผิดค่ะ คือใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เป็นขนมปังใช่ไหม ขนมปังภาษาอังกฤษคือ bread bread ต่อมา ข้าวโพด ภาษาอังกฤษคือ corn corn อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเติมตรงนี้หน่อย bread นะคะ อ่ะ bread ใช่ไหมคำนี้ เป็นคำนามนับไม่ได้ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า uncountable noun นะคะ uncountable noun คำนามนับไม่ได้ ถ้าจะนับได้เราจะต้องใส่หน่วยให้เขานะคะ เช่น loaf of bread ก็คือขนมปังหนึ่งก้อนหนึ่งปอนด์นะคะหนึ่งชิ้น ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งชิ้นเล็กนะ หมายถึงหนึ่ง หนึ่งแถวอะค่ะ loaf of bread นะคะ หรือถ้าเกิดมันมีสองมีสอง สองก้อน เราก็จะเรียกว่า two loaves of bread นะคะ เราก็จะเปลี่ยนตัว f เนี่ยเป็นตัว v แล้วก็เติม es นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการใส่หน่วยให้กับสิ่งของที่นับไม่ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะได้เรียนเพิ่มเติมกัน ต่อมาคือข้าวโพดใช่ไหมใส่ไปเลย corn อืม แล้วรูปต่อมาเป็นอะไร คุกกี้ใช่ไหมคะ คุกกี้ ก็คือทับศัพท์เลยค่ะ คุกกี้ ต่อมา ว้าว นี่คืออะไร banana split ใช่ไหม ice cream ice cream ต่อมาเป็นกล้วยค่ะ กล้วย banana banana ต่อมาเป็น hot dog ใช่ไหม hot dog นักเรียน hot dog ไม่ได้แปลว่าหมาร้อนนะคะ hot dog เป็นชื่ออาหารนะ เป็นศัพท์เฉพาะ โอเคนะ อ่ะ อันนี้เราเรียกว่า hot dog เลยค่ะนักเรียนดูภาพตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่า hot dog ถูกต้องไหม แต่นักเรียนเคยสงสัยไหมว่า คุณครูคะ แล้วฮอทดอกอะค่ะ ฮอทดอกที่มันเป็นที่เราเอามาทอดกินนะคะ เราเรียกว่าฮอทดอกไหม ในภาษาอังกฤษ จริงๆแล้วคนไทยนะเอามาใช้ตรงนี้ผิดนะคะ เพราะว่าฮอทดอกจริงๆแล้วนะคะ เป็นอาหารที่เป็นขนมปังแล้วประกบแบบแบบตามรูปเลยนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยเป็นไส้กรอกใช่ไหม เป็นไส้กรอก ไอ้ตรงไส้กรอกข้างในเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าฮอทดอกนะคะนักเรียนเขาเรียกว่า ตรงนี้นะที่ลูกศรครูชี้นะ เขาเรียกว่า sausage sausage นะคะ ถ้าเกิดมันมีหลายอันเราจะเติม s ให้มาแล้วเราจะอ่านว่า sausages อย่างในภาพมี เก้า ชิ้นนะคะ ครูก็จะอ่านว่า nine sausages อย่างนี้ ใช่ไหม มี เก้า ใช่ไหม อ่า มี เก้า มี สิบ อันสักอย่าง อ่ะ ครูจะอ่านว่า sausages อ่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้เป็นไก่ทอดใช่ไหมคะ ไก่ทอดเรียกว่า fried chicken นะคะ ต่อมาเป็น cheese cheese เรียกว่า cheese นะคะ เหมือน เหมือนคนไทยเรียกเลย cheese อ่ะ ต่อมา อันนี้คือ bacon bacon อืม ต่อมา อันนี้คือ chocolate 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 เราจะไม่อ่านว่าช็อกโกแลตนะนักเรียน เราจะอ่านว่า chocolate chocolate อย่างนี้ สั้นๆ เร็วๆ chocolate อ่ะ ต่อมาสีแดงๆคืออะไร tomato tomato และอันสุดท้ายนักเรียนว่าคือรูปอะไร มันคือมะพร้าวค่ะ มะพร้าว coconut coconut อ่า ต่อไป อันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง many much นะคะ นักเรียนน่าจะเคยรู้กันมาบ้างแล้วเนาะ คำนามนับได้นะคะ หรือ countable noun นะคะ เขาเนี่ยแปลว่านับนะคะ นี่เขาคำนี้แปลว่านับ able แปลว่าสามารถ countable แปลว่าสามารถนับได้ noun แปลว่าคำนาม คำนามที่สามารถนับได้นะคะ มีอยู่ดังนี้ ข้อหนึ่ง ถ้าคำนามนับได้จะต้องเติม a a เนี่ยได้นะคะ เติม a ได้ a tree a tomato a cupcake นะคะ tree คืออะไร tree คือต้นไม้ ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยค่ะ อะนี่คือหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวใช่ไหมคะ a tomato มะเขือเทศหนึ่งผล cupcake cupcake หนึ่งถ้วย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาคำนามนับได้เนี่ยจะต้องมีสามารถเติม a แล้วก็เติม an ได้ a กับ an แปลว่าหนึ่งสิ่งเหมือนกัน แต่ a ใช้กับพยัญชนะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ คือเสียงพยัญชนะ แต่ an ใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ ยกตัวอย่างเช่น an apple an apple นะคะ apple ตัว A นะคะ เสียงสระก็มี A E I O N U ที่เป็นตัวสีม่วงที่นักเรียนเห็นนะคะ an apple an egg an ice cream an orange an umbrella อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามคือจะต้องเติม s หรือ es ท้ายคำนามนั้นได้นะคะ ในกรณีที่มีมากกว่าหนึ่งสิ่ง ยกตัวอย่างเช่น two apples ten eggs five tomatoes three peas สังเกตไหมว่าครูจะเติม s หรือ es นั้นอยู่ท้ายคำนามทุกคำเลย เห็นไหมคะในช่องสีเขียว เพราะฉะนั้นนะคะ การทำอันนี้ง่ายมาก ทุกสิ่งถ้าเกิดสมมุตินักเจอนักเรียนนะคะ เจอคำนามที่มันเติม s es ท้ายคำให้นักเรียนรู้ไว้เลยนะคะ ว่ามันใช้กับ many เพราะมันคือคำนามที่นับได้อ่ะเรามาลองดูฝั่งขวามือนะคะ ถ้ามีคำนามนับได้ก็ต้องมีคำนามที่นับไม่ได้นะคะ คำนามนับไม่ได้คือ uncountable noun uncountable noun นะคะ คำว่า un เนี่ย ที่ครูขีดเส้นใต้เห็นไหมคะ un un เนี่ยมันแปลว่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลามันเอามาใส่เนี่ยมันเป็น prefix เอามาใส่ข้างหน้านะคะ uncountable จึงแปลว่านามที่นับไม่ได้ มีกฎดังนี้นะคะอ่ะดังนี้นะ ก็คือมันมากมายจนนับไม่ถ้วน เช่นอะไร ข้าว เกลือ น้ำตาล ผงกาแฟ ผงโกโก้ ผมมนุษย์เราอย่างเงี้ย ใครจะนับไม่รู้ว่ากินข้าวกี่เม็ด มีคนนับไหม มันนับได้ก็จริงแต่มันลำบากที่จะนับ เขาเรียกว่านับไม่ถ้วนนะคะ คือมันมากมายเนี่ย เราจะจัดเป็นคำนามที่นับไม่ได้ กฎข้อที่สองคือจะต้องเป็นของเหลวหรือทำมาจากของเหลว ของเหลวคืออะไร เช่นน้ำไงคะ น้ำนม น้ำผลไม้ น้ำโกโก้ กาแฟ ที่เป็นน้ำแล้วนะที่ชงแล้ว น้ำแดง น้ำเขียว โยเกิร์ต ทุกอย่างเป็นของเหลว ของเหลวคือสิ่งที่อยู่ในภาชนะและเป็นรูปทรงนั้น เช่น เอาน้ำใส่แก้วรูปหัวใจ น้ำเป็น น้ำเป็นรูปหัวใจ เอาน้ำใส่กะละมัง น้ำก็อยู่ในกะละมัง ใช่ไหม เป็น เป็นของเหลว คือเปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่ใส่นะคะ ส่วน อ่า มีอย่างอื่นอีกที่เราจัดเป็นคำนามนับไม่ได้ก็คือพวกที่เป็นผงๆอะค่ะ ผงๆ เช่นแป้งทาหน้า อ่า แป้งแคร์ แป้งเบบี้ไมล์ ใช่ไหม แล้วก็พวกแป้งทำขนม ใช่ไหมคะ แป้งมัน แป้งข้าวโพด อะไรต่างๆ แป้งสาลีต่างๆ ล้วนเป็นคำนามที่นับไม่ได้ทั้งนั้นเลย รวมไปถึงพวกเงิน เงินคืออะไร เหรียญบาทอย่างเงี้ย อ่ะคุณครูคะ หนูยังนับได้เลยว่า สิบ บาทนี่มีเหรียญบาท สิบ เหรียญ มีเหรียญสิบ หนึ่งเหรียญ ทำไมถึงนับไม่ได้ล่ะคะเงิน เพราะว่าเงินนะคะ ทำมาจากของเหลว ของเหลวก็คือเขาจะต้องมีการไปหลอม เพื่อที่จะเป็นของเหลวก่อน แล้วค่อยเอามาขึ้นรูปเป็นเงินที่เราใช้กันปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยจัดเป็นการแปรรูปมาแล้ว เงินจึงจัดเป็นคำนามที่นับไม่ได้ นักเรียนจำเอาไว้เลยนะ เพราะว่านักเรียนจะผิดตรงนี้กันเยอะมาก เงินนะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้อ่ะ ต่อมานะคะ เขาก็จะมีกฎอยู่ว่าคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนให้เป็นคำนามที่นับได้ได้นะคะ แต่เราจะต้องใส่ภาชนะหรือหน่วยให้มัน เช่น เงินมันนับไม่ได้ใช่ไหมนักเรียน แต่เราใส่หน่วยได้ เช่นหน่วยเป็นบาท เป็นสตางค์อย่างเงี้ย เป็นต้น เงเอ่อแก้ว เออไม่ใช่ น้ำนับไม่ได้ ถ้าจะนับได้ต้องใส่ภาชนะ ภาชนะของน้ำคือแก้ว อย่างตัวอย่างคือ a glass of water ก็คือน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ช็อกโกแลตนับไม่ได้นะคะ แต่ถ้าจะนับได้ต้องใส่หน่วยให้มันนะคะ สมมติครูซื้อช็อกโกแลตมาสองแท่ง ครูก็จะพูดว่า two bars two bars of chocolate two bars of chocolate อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ นักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้คำนามนับไม่ได้นี่แหละค่ะ ที่เราจะใช้กับ much M U C H much much กับ many นะคะ มีความหมายว่ามากเหมือนกัน แต่ใช้ต่างกัน many สีชมพูเนี่ยใช้กับนามนับได้ ส่วน much สีฟ้าเนี่ยใช้กับคำนามที่นับไม่ได้อ่ะเรามาดูตัวอย่าง for example นะคะ I don't have จุดๆ apples I don't have จุดๆ apples นักเรียนสังเกตว่า apples เนี่ยเติมอะไรด้วยคะเนี่ย apples เติมอะไร เติม s เพราะฉะนั้นถ้าเติม s มันอยู่ในคำนามที่นับ นี่ไงข้อนี้เลย นับอะไรเนี่ย นับได้ เราจึงตอบว่า may many ก็ใส่ไปค่ะ many อย่างนี้เป็นต้น อ่านักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะ นักเรียน stop stop คลิปครูไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนมากด play ใหม่นะคะ เริ่มค่ะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเฉลยกันนะคะ ข้อต่อมาคือ I drank two จุดจุดจุด coffee นะคะ นักเรียนก็ดูเลย coffee เนี่ย ครูบอกแล้วใช่ไหม coffee มันแปลว่ากาแฟใช่ไหมคะ coffee นี่มันนับได้หรือนับไม่ได้นักเรียน มันเป็นของเหลว มันอยู่ในแก้ว มันนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำว่าอะไร much เราก็เติม much ลงไป อย่างนี้นะคะ อ่า ข้อต่อมารวดเร็วค่ะ pears pears คือลูกแพรค่ะ ลูกแพร เติม s ใช่ไหมใช่ เติม s แสดงว่าเขานับได้หรือนับไม่ได้เนี่ย เติม s นับได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำว่า many ง่ายมากเลย พอเรารู้เทคนิคมันจะง่ายขึ้นทันทีเห็นไหมคะ อ่ะ ต่อมา อันนี้อยู่ในแก้วค่ะ มีภาชนะให้มัน มันเป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตนับได้หรือไม่ได้นะ นับได้หรือไม่ได้ นับไม่ได้ ใช้ how much much อ่ะ ต่อมาขนมปังค่ะ ครูบอกว่าถ้าจะนับได้ต้องใส่อะไรให้มัน ใส่หน่วยหรือภาชนะใช่ไหม แต่ขนมปังเนี่ยใส่ภาชนะ แล้วคำนี้ loaves มันมี s ไหมคะ มี เพราะฉะนั้นถ้ามี s จัดเป็นคำนามนับได้ ก็เลยใช้ many มันใส่หน่วยแล้วนะคะ มันเลยเป็นคำนามนับได้ แต่ถ้าไม่เป็น bread เฉยๆเนี่ยนับไม่ได้ อ่ะ ต่อ cupcakes cupcakes cupcake โอ้โห น่ากินมากเลย cupcakes เติม s ไหมคะ เติมใช่ไหม cupcakes เติม s แสดงว่ามันเติม s ได้ มันคือคำนามที่นับได้ เราจึงใช้คำว่า many เก่งมาก many อ่ะต่อมา ชีสค่ะ ชีส ชีสนับได้ไหมนะ คุณครูโบบอกว่าอะไร มันเป็นการแปรรูปจากนมใช่ไหมคะ ชีสเนี่ยเนี่ยคำว่าชีสเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า much ค่ะ ก็เติม much ไปเลยอ่าอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ flour flour คือแป้งทำขนม flour แป้งทำขนมนะคะ นับได้หรือไม่ได้ แป้งมากมายเหลือเกิน นับไม่ได้หรอกค่ะ ต้องนับเป็นถ้วยตวงใช่ไหม ใส่หน่วยให้มันถึงจะนับได้ เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่า much much อ่าต่อนะคะ I ate two จุดจุด nuts นะคะ ให้สังเกตคำที่เติม s คือคำว่า nuts ตรงนี้นะ nuts เติม s ได้แสดงว่าเป็นคำนามนับได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ many เก่งมากอ่าข้อสุดท้ายค่ะ she bought bought คำนี้แปลว่าซื้อนะคะ ซื้อ she bought จุดจุด candies candies ลูกอม candies เติม s ไหม เติม แสดงว่าเขานับอะไร เติม s เนี่ยนับได้ เพราะฉะนั้นตอบ many แค่นี้เองง่ายมากเลย อ่ะ ต่อค่ะ แบบฝึกหัดข้อ อันนี้นะคะ ให้เราใส่เครื่องหมายถูกกับผิดเนาะ ไอ้แบงค์แบงค์ข้างบนเนี่ยคือเงินนะคะนักเรียน คือเงิน อ๋อ sorry คือเงิน เนี่ยนะคะ คือเงิน แล้วตรงนี้คือราคา price นี่คือราคาของเค้กก้อนนี้คือ เก้าสิบ บาท เก้าสิบ บาท ให้นักเรียนบวกเงินสิว่าถ้ามันราคาตรงกับราคาของเนี้ย ให้เราใส่ถูก ถ้ามันไม่ตรงให้ใส่ผิด ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ เก้าสิบ เก้าสิบ ตรงกับราคาตรงนี้ไหม ตรง เพราะฉะนั้นนักเรียนใส่เครื่องหมายถูก นี่ค่ะ อ่ะ ข้อสองนะคะ บวกกัน หกสิบ ได้ หกสิบ ไหม ยี่สิบ บวก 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 สิบ อ่ะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ใช่ไหม หกสิบ แล้วราคามันเท่าไหร่ หกสิบห้า อันนี้ราคาตรงกันไหม ไม่ตรง ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายผิด ใส่เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนเริ่มทำเองเหลืออีกสี่ข้อใช่ไหม นักเรียนทำเองนะ แล้วเดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกันค่ะ กด stop คลิปครูไว้เลยค่ะอ่า นักเรียนเฉลยแล้วนะ เฉลยแล้ว อ่ะ ต่อมานะคะ ถัดมาเลย มีแบงค์ยี่สิบอยู่สามใบนักเรียน สามใบเป็นเงินเท่าไหร่ แบงค์ยี่สิบสามใบ หกสิบบาทใช่ไหม หกสิบบาท แต่เสื้อราคา แปดสิบบาท นี่ราคาตรงกันไหมคะเนี่ย ไม่ตรงให้ใส่เครื่องหมายผิด ถูกต้อง อ่ะ ต่อมาลูกบาส ลูกบอลอะไรสักอย่าง ราคา เจ็ดสิบบาทนะคะ ดูราคาที่กรอบสีฟ้าด้านล่าง เจ็ดสิบบาท ทีนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บาท แสดงว่ามันราคาตรงกันไหมคะ ไม่ตรงให้ใส่เครื่องหมายผิด อ่ะ ต่อมา ขนมปังค่ะ ขนมปังราคา แปดสิบห้า บาทนะคะ แปดสิบห้า บาท เรามีเงินอยู่ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เป็น เก้าสิบ บาท ราคาตรงกันไหมคะ ไม่ตรง ให้ใส่เครื่องหมายผิด false นั่นเอง อ่ะ ต่อมาแก้วน้ำนะคะ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบ เก้าสิบ ตรงกับราคาของ หนึ่งร้อย บาทไหม ไม่ตรงให้ใส่เครื่องหมายผิดถูกต้อง อ่ะ ใครถูกเท่าไหร่นะคะ ให้ใส่สกอร์ด้านบนด้วยนะคะ คะแนนด้านบนนี่ ตรงนี้ อ๋อ sorry อ่ะ ตรงนี้ให้ใส่คะแนนไว้ อ่ะ ต่อมา อ่ะ ทีนี้นักเรียนหยุดวางปากกาก่อน เรียนฟังครูอธิบายตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวจะได้ทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง currency ค่ะ currency คือสกุลเงินค่ะ สกุลเงินในประเทศไทยนะคะ มีหน่วยเป็นอะไรคะ บาทใช่ไหม ถ้าหน่วยย่อยของบาทคืออะไร คืออะไร สตางค์ไง ใช่ไหม สตางค์ นักเรียนรู้ไหมว่าหนึ่งบาทมีกี่สตางค์ หนึ่งบาทมีกี่สตางค์ อ่ะเนี่ย เหรียญหนึ่งบาทมีทั้งหมดกี่สตางค์ หนึ่งร้อย สตางค์ อ่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ สี่เหรียญนะคะ ก็เป็นหนึ่งร้อย สตางค์ เท่ากับหนึ่งบาท อ่ะ ทีนี้ อันนี้คือหน่วยของประเทศไทยถูกต้องไหมคะ ส่วนในชาวต่างชาติหรือต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะมีสกุลเงินที่ใช้แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างประเทศลาว ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ใช้เป็นกีบอย่างนี้เป็นต้น แต่ในที่นี้ครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับดอลลาร์นะคะ นักเรียนเคยได้ยินเนาะ ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ก็คือครูจะสอนในประเทศอเมริกาเนาะ เกี่ยวกับสกุลเงินในประเทศอเมริกา เขาจะมีหน่วยใหญ่เหมือนกันเป็นดอลลาร์นะคะ หน่วยเล็กของเราอ่ะคือสตางค์ใช่ไหมคะนักเรียน ของเขาก็มีเหมือนกันคือเซนหรือเพนนีนะคะ เหมือนกันเป็นเหรียญ อ่ะ เหมือนกันเลยหลักการเหมือนกัน อันนี้คือหน้าตาของเหรียญดอลลาร์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เหมือนเราไหม เหมือนเราไหม คล้ายๆเนาะ คล้ายๆ ของเขาก็จะเขียนว่า one dollar หนึ่งดอลลาร์เนี่ย หนึ่งดอลลาร์ของเขาจะมีค่าเท่ากับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของดอลลาร์เขานะคะ เป็นตัว S แล้วก็มีขีดนะคะ อ่า อันนี้คือเป็นเหรียญเซนนะคะ ก็เหมือนเหรียญสตางค์ของบ้านเรานั่นแหละ คือหน่วยเท่ากันเลย หนึ่งร้อย สตางค์นะคะ เท่ากับหนึ่งเซน อันนี้คือตัวย่อของเซนนะคะ คือตัว C แบบนี้ อ่า เหมือนกันเลย หนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งร้อยเซน เหมือนกับหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์เหมือนกันเลย แต่ค่าเงินต่างกันนะ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ อ่า อันนี้คือลูกอม candy นะคะ candy ราคาเห็นไหมตัว C ตรงนี้มันคือหน่วยย่อยของคำว่าเซนตรงนี้นะคะ ก็คือสามเซนเท่าไหร่ สามเซนเนี่ย ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งบาท ลูกอมลูกละหนึ่งบาท เม็ดละหนึ่งบาทโดยประมาณนะคะ ต่อมา อันที่สองคือ โคลา น้ำโค้กโคลา แก้วละ ห้าสิบเจ็ด เซนต์ นักเรียนก็เอาสามหารดูซิว่ามันประมาณกี่บาทของประเทศไทยเรานะคะ อ่า เซนก็คือหน่วยย่อ ตัว ตัวย่อมันจะเป็นตัว C นะ เขียน C แบบนี้ก็ได้ หรือเขียนแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกัน อ่ะ ต่อมาเป็นรถของเล่นค่ะ รถของเล่น สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะเป็นหน่วยใหญ่ แสดงว่าจุดหลังจุดข้างหลังเนี่ยมันคือหน่วยเซนใช่ไหมคะ ถ้าเป็น อ่ะ ถ้าเป็นบาทเราก็จะพูดว่า สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ใช่ไหมคะนักเรียน แต่ถ้าเป็นดอลลาร์เราก็จะพูดว่า seventeen dollar and fifty cent อย่างนี้นะคะ เหมือนกัน ก็เหมือน สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ อันนี้ก็เป็น สิบเจ็ด ดอลลาร์ and ห้าสิบ เซนต์นะคะ เป็นต้น ต่อมากีตาร์ค่ะ เครื่องดนตรีราคา หนึ่งร้อยสิบหก ดอลลาร์จุดหกศูนย์ เซนต์นะคะ หรือเราจะพูดว่า หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ก็ได้เนาะ อ่า ต่อมา อันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำเหมือนคล้ายๆข้อเมื่อ เมื่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้นักเรียนใส่ว่ามันถูกหรือผิด อันนี้นะคะจะเป็นเหรียญเซน เห็นไหม เป็นตัวย่อตัว C ตัวย่อตัว C นะ ไม่ใช่ สองร้อย นะ อันเนี้ย อันนี้คือ ยี่สิบ แล้วก็ตัว C คือหน่วยเซน ให้นักเรียนบวกเลข และถ้ามันตรงกันนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูก แต่ถ้ามันไม่ตรงกัน ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายผิดนะคะ อย่างข้อแรกคือ ยี่สิบ บวก สิบ เป็น สามสิบ สามสิบ บวก ห้า สามสิบห้า สามสิบห้า บวก ห้า เป็น สี่สิบ สี่สิบ บวก ห้า เป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก ห้า เป็น ห้าสิบ แสดงว่า Apple เนี่ยมัน ห้าสิบ เซน นักเรียนดู ห้าสิบ เซน แสดงว่ามันใช่ สี่สิบ เซนไหม ราคามัน สี่สิบ แสดงว่าผิด อ่ะ ให้เวลานักเรียนทำค่ะ และเสร็จแล้วกด stop ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเฉลยกันค่ะ อ่ะ มาเฉลยกันนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ รูปที่สอง แฮมเบอร์เกอร์ มีกี่บาทเนี่ย ผิดเนาะ เพราะว่ามันบวกกันได้เท่าไหร่ หกสิบแปด ใช่ไหม อ่า นักเรียนบวกเองนะ ข้อสามตอบผิด ข้อสี่ตอบผิด ข้อห้าตอบถูกค่ะ แล้วก็ข้อหกตอบผิด อ่ะ นักเรียนลองดูเอาเองนะว่ามันบวกได้เท่าไหร่ ทำไมมันผิดมันถูกนะคะ แล้วก็ใส่คะแนนด้วย อ่ะ ต่อมาค่ะ หน้าสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตารางด้านบนนะคะ มันจะเป็น อ่า ราคาของของต่างๆนะคะ อย่างเช่นข้อแรกคือลูกอมเนี่ย สามเซนต์นะคะ บานาน่านะคะ กล้วย กล้วยราคา เจ็ด เซนต์ ปากการาคา สิบห้า เซนต์ คัพเค้กราคา สี่สิบ เซนต์ และนมราคา ห้าสิบห้า เซนต์ ตรงช่องแรกนะคะ คือสิ่งที่นักเรียนซื้อนะคะ ช่องนี้คือสิ่งที่นักเรียนซื้อ ช่องนี้คือนักเรียนจ่ายเงิน ไอ้ตัวข้างหลังนะคะ ที่เป็นตัว C แล้วก็มีขีดนะ อันนี้ก็คือหน่วยเซนเหมือนกันนะคะ มันเขียนได้หลายแบบนะนักเรียน อันนี้ไม่ใช่ ห้าสิบสี่ นะคะ อันนี้คือ ห้า เซน อันนี้คือ สิบ อันนี้คือ สิบ เหมือนกัน เข้าใจไหมคะ ข้างหลังไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเป็นเลขสี่นะคะ แต่ว่ามันคือสัญลักษณ์ของหน่วยเซนนะคะ ช่องสุดท้ายเนี่ยคือตังทอน คือเงินทอน อ่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ เรา อันนี้เราจ่ายไปห้าเซนใช่ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ห้าเซน เหรียญห้า ห้า แล้วเราก็ลบของที่เราซื้อใช่ไหมคะ ลูกอมราคาเท่าไหร่ สามบาท แล้ว เอ้ย สาม สามเซน ไม่ใช่สามบาท ห้าลบสามเหลือสอง แสดงว่าเราก็ต้องวาดวงกลมเนี่ย สองอัน อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นเหรียญหนึ่งบาทกับเหรียญหนึ่ง หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งบาทค่ะ เหรียญหนึ่งเซนกับเหรียญหนึ่งเซนเป็นสองเซนอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นให้นักเรียนวาดเป็นรูปเงินนะ อ่ะ ดูข้อสองอีกข้อหนึ่ง เราจ่ายไปอยู่สิบเซนใช่ไหม แต่กล้วยราคาเท่าไหร่ เจ็ดเซน แสดงว่าเขาต้องทอนเราสามเซนใช่ไหมคะ นี่ทอนสาม เราก็ใส่ไปเลย วาดรูปไปสามเซน หนึ่ง สอง สาม นี้ ข้ออื่นทำเองค่ะ เสร็จแล้วมา อ่ะ ข้ออื่นทำเองนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจใน ในวันที่นักเรียนเอาชีทนี้มาส่งคุณครูนะคะ แล้วก็จะเก็บคะแนนให้นักเรียนเนาะโอเค ก็ขอให้นักเรียนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อยู่บ้านเรียนออนไลน์อย่างมีความสุขนะคะ หวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากการเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ ครูตั้งใจสอนเต็มที่นักเรียนก็ตั้งใจเรียนออนไลน์ด้วยเนาะ และเราจะได้ผ่าน ช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอนักเรียนสู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย